อยากถอดเปลี่ยน keycap ของคีย์บอร์ดรุ่นนี้เปลี่ยนยังไงมาดูกันครับ โดยในกล่องเขาก็จะแถมที่ถอด keycap มาให้ หนึ่ง อัน ให้เราเอียงที่ถอด keycap แบบนี้ แล้วค่อยๆ สอดเข้าไปในร่อง ให้มันอยู่ประมาณตรงกลาง แล้วค่อยๆ ดึงขึ้น หรือใครจะใช้แบบ สอง มือก็ได้ครับ มือนึงกดไว้ ส่วนอีกมือนึงเอาไว้ดึง มันจะช่วยให้เราดึงถอดได้ง่ายขึ้น ส่วนถ้าเป็นปุ่มใหญ่ๆ อย่าง Space Bar ให้เราดึงจากมุมด้านซ้าย และมุมด้านขวา มันก็จะถอดออกมาได้ง่าย ๆ ส่วนวิธีการถอดสวิตช์มันจะถอดออกได้ยากหน่อยนะครับ ให้เราเอาที่ถอด keycap เสียบเข้าไปในร่องด้านล่างและด้านบน บีบให้แน่น แล้วค่อยๆ ดึงขยับไปมาเรื่อยๆ ถ้าเราบีบไม่แน่นพอ มันก็จะแกะไม่ออก ผมแนะนำว่าถ้าสวิตช์มันไม่เสีย อย่าถอดจะดีกว่าครับ เพราะมันถอดออกมาได้ยากพอตัว ส่วนวิธีการใส่สวิตช์ให้เราหันขั้วทองแดงให้ถูก เสียบให้มันตรงรู ใส่ตรงๆแล้วค่อยๆ ดันเข้าไป แค่นี้เอง แล้ววิธีการใส่ keycap วิธีใส่ก็ง่ายมากๆ ให้ใส่ให้ตรงช่องแล้วดันเข้าไปได้เลยครับ แล้วเผื่อว่าใครสนใจพิกัดจะอยู่ที่ตะกร้านะครับ